กลับเข้ามาสู่รายการ Modern Life กันดีกว่านะครับผมแน่นอนว่ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่นั่นเอง อย่างช่วงนี้ครับ ช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ฮะจากขอพาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่งาน Bangkok International Auto Salon 2013 กันนะครับผมซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ Challenger Hall 23 Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับแล้วก็งานนี้นะฮะใครที่ชอบนะฮะเรื่องของแต่งรถยนต์นะฮะอุปกรณ์แต่งต่างๆนานามากมาย ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่างานนี้เนี่ยมีทีเด็ดฮะเห็นเขาบอกว่าหนึ่งในไฮไลท์สำคัญเนี่ยอยู่ที่บูธของโตโยต้ากันนะครับแต่ว่าที่บูธนั้นจะมีอะไรเราเข้าไปดูด้านในงานกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะฮะผมมาถึงบูธของโตโยต้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปด้านในบูธกันเลยดีกว่าครับ ชเวฟเข้ามาในบูธโตโยต้าแล้วนะครับผมสัมผัสแรกเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย นี่มันอะไรกันนี่ ต้องบอกเลยครับผมคันนี้ฮะ All New Vios Special Edition by TRD Dragon Concept นั่นเองนะครับผม ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะ มีให้เห็นแล้วก็ให้สัมผัสกันได้นะครับผมที่งานของ Bangkok International Auto Salon 2013 เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสไตล์ดุดัน สไตล์ความเป็นมังกรแบบนี้ ส่วนด้านหลังนี่ฮะมากับชุดแต่งฮะของ TRD Style Sport นั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่ชอบความเร้าใจฮะ
Up to going out on the main streets, completing your mission. You hit that last time, you know we're gonna find you. Sick in the car seat, 'cause you're not up to going out on the main streets, completing your mission.
โอ้โห สุด ๆ จริง ๆ ครับ เพื่อน ๆ ครับ ตอนนี้ฮะจากมาอยู่กับรถยนต์นะฮะที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของบูธโตโยต้าในงานนี้ก็ว่าได้นะฮะ ทั้ง 3 คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นเดียวกันฮะกับ Toyota 86 นั่นเอง แต่ว่ามาภายใต้ของ 3 คอนเซปต์อย่างแรกนะฮะในส่วนของ LX Mode นี่นะครับก็จะแนวแบบเรียบหรู Luxury นั่นเอง ทางฝั่งของ TRD นะฮะมาสไตล์ Sport Racing แล้วก็สุดท้ายทางฝั่งของ Damado ฮะมาแนวแบบที่ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ดีไซน์ฮะมาจากรถรุ่น Lexus LFA นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับด้านในบูธนี้นะฮะยังมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้อีก ตามผมมากันต่อเลยดีกว่าครับ
No, you're Not the first to fall apart, but always the first one to complain. You better get careful or you'll
ตอนนี้ครับผมจากขอพาเพื่อนทุกคนนะฮะมาดูรุ่นใหญ่ครับผมของแรงจริงๆกันมากดีกว่านะฮะด้านข้างผมนี่เลยนะครับผมกับ Toyota 86 Gazoo Racing Team นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเคยผ่านรายการการแข่งขันนะครับของ Nürburgring 24 Hours มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วใครจำกันได้บ้างไหมฮะที่งานแข่งขันของ Toyota Motorsport ที่บางแสนนั่นเองนะครับผมคันนี้แหละฮะเคยขับมาโชว์ลงสนามจริงๆมาแล้วด้วยนะฮะ
Leave me here in my star craving six solid world. Leave me here in my
เอาละครับผมคุณผู้ชมฮะตอนนี้จากพามาดู All New Vios กันบ้างดีกว่านะครับผมแต่ว่า All New Vios คันนี้นะฮะถูกการ modify เรียบร้อยแล้วให้กลายเป็นรถแข่งนะครับผม All New Vios คันนี้แหละฮะจะไประเบิดความมันกันนะครับผมของรายการ Toyota Motorsport นะครับผมสนามแรกในประเทศที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะฮะที่สวนสาธารณะสะพานหินในวันที่ 20 และก็ 21 กรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นฮะเตรียมตัวไประเบิดความมันกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่านะครับบูธของโตโยต้านี่นะครับกับภายใต้คอนเซปต์ของวาคุโดกิ Fun to Drive นะฮะมันเร้าใจเหลือเกินตอนนี้ครับเลือดอะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะครับผมพรุ่งนี้งานวันสุดท้ายแล้วนะครับใครก็ตามที่ชื่นชอบอุปกรณ์แต่งรถของโตโยต้าห้ามพลาดเลยเด็ดขาดครับกับงาน Bangkok International Auto Salon 2013 นะครับผมจัดกันที่ Challenger Hall 23 Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะฮะ Happy Today by Toyota จะพาไปไหน งานอะไรติดตามชมกันให้ได้นะครับ ส่วนตอนนี้เรากลับเข้าสตูดิโอกันต่อเลยดีกว่าครับ
แม่ช่วงนี้นะคะฝนตกรถติดอาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนหงุดหงิดเพราะว่าไปทำงานสายกัน
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมเผื่อเวลาในการเดินทางกันไว้ด้วยละกันนะคะ
ใช่แล้วเพราะเราไม่อยากให้ใครไปทำงานสายกันนะครับผมไปตรงเวลาดีสุดเผื่อเวลาไว้เยอะๆเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะฮะเจอกันได้ใหม่นะครับผมสัปดาห์หน้ากับรายการ
ต้อง
Modern Life กับพวกเรา2คนนั่นเองเวลาเดิมนะฮะเที่ยงตรงทางช่อง 5 แบบนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ